สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม S14 นะคะ ธุรกิจบริษัทณรงค์ศักดิ์ค่ะ ภาพรวมของธุรกิจนะคะ จะเริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 19 มีนา 2540 โดยคุณสุชาติณรงค์ศักดิ์ค่ะ เป็นผู้ก่อตั้ง ทำธุรกิจเกี่ยวกับขายเครื่องมือคุภัณฑ์ทางการแพทย์ โดยจำหน่ายให้กับกลุ่มลูกค้าหลักก็คือโรงพยาบาลประจำจังหวัดทั่วทั้งภาคอีสานของประเทศไทยค่ะ มีการดำเนินธุรกิจแบบซื้อมาขายไป รวมถึงทั้งผลิตเอง โดยมีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองด้วยค่ะ
ปัจจัยภายนอกนะคะ ปัจจัยด้านการเมือง ระบอบการปกครอง ปัจจุบันประเทศไทยมีการปกครองแบบสังคมนิยม การปฏิบัติส่วนใหญ่อยู่ในบริษัทจดทะเบียน ซึ่งระเบียบทางการค้าของร้านคุภัณฑ์ได้จดทะเบียนการค้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ปัจจัยด้านกฎหมาย กฎหมายส่งเสริมการลงทุน ทางรัฐบาลมีการสนับสนุนธุรกิจคุภัณฑ์และเวชภัณฑ์การแพทย์มากขึ้น และมีนโยบายส่งเสริมการค้าและการลงทุนกับต่างประเทศ ทำให้กลุ่มธุรกิจมีโอกาสในการขยายตัวมากขึ้น การควบคุมราคาสินค้า กองควบคุมเครื่องมือแพทย์อยู่ภายใต้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา มีหน้าที่ในการควบคุมและกำกับดูแลการประกอบการเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์ เพื่อให้มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยต่อผู้บริโภค ปัจจัยด้านสังคมและวัฒนธรรม การศึกษา ปัจจุบันนักเรียนกลุ่มอายุ 18-25 ปี 56% เชื่อว่า ระบบการศึกษาไม่ได้สร้างทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานให้พวกเขาเลย ซึ่งเป็นจุดวิกฤตของการศึกษาไทยเป็นอย่างมาก ลักษณะสภาพแวดล้อม กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงและนครที่มีประชากรมากที่สุดของประเทศไทย เป็นศูนย์กลางการปกครอง การศึกษา การคมนาคมขนส่ง การเงินการธนาคาร การพาณิชย์ การสื่อสาร ภาษา ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลหรือลูกค้าต่างจังหวัดใช้ภาษาถิ่นกลางเป็นภาษาย่อยที่ใช้พูดจากันในท้องถิ่นต่างๆ ปัจจัยด้านเทคโนโลยี บาร์โค้ด หลาย ๆ ประเทศกำลังมีการประกาศใช้กฎหมายที่กำหนดให้บริษัทที่ผลิตติดฉลากหรือจัดจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ ต้องบ่งชี้เครื่องมือแพทย์เหล่านั้นด้วย สื่อออนไลน์ ทางบริษัทไม่ได้มีช่องทางสื่อออนไลน์ เพราะส่วนมากไม่ได้ขายให้ลูกค้ารายย่อย บริษัทจะมีลูกค้าหลักอยู่แล้วคือโรงพยาบาลประจำจังหวัดในภาคอีสานทั้งหมด ระบบคอม บริษัทณรงค์ศักดิ์คุภัณฑ์เวชภัณฑ์จำกัด เพิ่มทางเลือกในการนำเสนอขายเครื่องมือแพทย์เป็นรูปแบบให้เช่าตรง หรือขายให้กับบริษัทนายหน้าเพื่อไปติดตั้งและให้โรงพยาบาลเช่าอีกที ผ่านการนำเสนอแบบ Total Solution ที่เน้นการเชื่อมต่อผ่านระบบไอทีเพื่อให้แพทย์สามารถดูจากจอคอมพิวเตอร์ รูปแบบการขนส่ง บริษัทใช้รูปแบบการขนส่งทางบกทางรถยนต์ เหมาะสำหรับของขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ซึ่งสะดวกรวดเร็วขนส่งสินค้าได้ตลอดเวลา
Five Forces Model บทประเมินสภาพการแข่งขันของธุรกิจ 1. อำนาจต่อรองของผู้ค้าวัตถุดิบ จำนวนผู้ค้าวัตถุดิบของเราจะเป็นรายใหญ่หลายราย ในการสั่งซื้อวัตถุดิบแต่ละครั้งของทางบริษัทเรา มีการสั่งซื้อเป็นจำนวนที่มาก จึงสามารถต่อรองราคาสินค้าได้ เนื่องจากการมีผู้ค้าวัตถุดิบที่เยอะ 2. อำนาจต่อรองของผู้ซื้อ ผู้ซื้อสามารถที่จะต่อรองราคาของสินค้า หรือผลิตภัณฑ์ของเราได้ เนื่องจากราคาของสินค้าไม่ได้ถูกกำหนดมาอย่างแน่นอน บริษัทยังมีโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆ ให้แก่ผู้ซื้ออีกเช่นกัน บริษัทจะมีส่วนลดค่าจัดส่งสินค้าจะพิจารณาตามความเหมาะสม หากผู้ซื้อพบเจอปัญหาการชำรุดที่เกิดจากความผิดพลาดของบริษัท ทางบริษัทพร้อมที่จะเปลี่ยนเป็นสินค้าใหม่ให้แก่ผู้ซื้อ 3. ความเข้มข้นในการแข่งขันของคู่แข่งขันเดิม หากคู่แข่งที่เป็นจังหวัดใกล้เคียง มีเรทราคา หรือเครื่องมือที่บริษัทเราไม่มีในส่วนของเครื่องมือทางการแพทย์ ก็จะส่งผลให้เราถูกแย่งส่วนแบ่งทางการตลาด ความใกล้ไกลหรือระยะเวลาการผลิตสินค้า ก็ส่งผลต่อการเลือกซื้อสินค้าของลูกค้า เพราะโดยทั่วไปลูกค้าต้องการความสะดวกและรวดเร็วของสินค้า การใช้วัสดุและอุปกรณ์ที่มีคุณภาพ และช่างที่มีฝีมือในการประกอบสินค้าด้วยความชำนาญ และมีประกันสินค้าระยะเวลา 1 ปี เป็นบริการหลังการขาย ซึ่งคุณภาพสินค้าและบริการต่างๆ 4. แรงกดดันจากสินค้าที่ใช้ทดแทนกันได้ ไม่มีแรงกดดันจากสินค้าทดแทน เพราะครุภัณฑ์ทางการแพทย์เป็นสินค้าเฉพาะทาง ไม่สามารถหาสินค้าอื่นมาทดแทนได้ 5. การคุกคามจากผู้เข้ามาใหม่หรือคู่แข่งในอนาคต การประหยัดต่อขนาด บริษัทเข้าหาลูกค้าโดยตรง ซึ่งทำให้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการด้านโฆษณา ความแตกต่างในตัวสินค้า สินค้าของบริษัทเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูง ใช้วัตถุดิบที่ผ่านเกณฑ์ และมีมาตรฐานคือสแตนเลสเกรด 304 ค่าใช้จ่าย บริษัทมีการผลิตสินค้าเอง ต้นทุนที่ใช้สูง ค่าใช้จ่ายในส่วนที่ดิน การสร้างโรงงานผลิต และโกดัง มีค่าเครื่องจักรในการผลิต ค่าสแตนเลส ค่าอุปกรณ์ต่างๆ ความต้องการเงินลงทุน การจะเข้ามาในธุรกิจนี้มีค่าใช้จ่ายสูง เพราะต้องผลิตสินค้าเอง นโยบายของรัฐบาล บริษัทจดทะเบียนซึ่งอยู่ภายใต้กฎหมายบริษัทกำหนด
การวิเคราะห์ปัจจัยแวดล้อมภายในห่วงโซ่คุณค่าหรือ Value Chain กิจกรรมหลักประกอบไปด้วย 1. การจัดการวัตถุดิบหลัก บริษัทจะสั่งสินค้ามาลงคลังตามออเดอร์ที่ได้รับคำสั่งซื้อของลูกค้า ราคาวัตถุดิบมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงตลอดเวลา จึงไม่จำเป็นต้องสต็อกไว้นานๆ 2. กระบวนการผลิต นำเข้าสแตนเลสและนำมาดัดให้เป็นรูปทรงตามรูปแบบสินค้า และนำมาเชื่อมเพื่อขึ้นทรงสินค้าและนำอุปกรณ์ต่างๆ มาใส่ให้ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ 3. การส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้า หลังจากลูกค้าสั่งออเดอร์จะมีการตรวจเช็คสินค้า และมีการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้า ภายในระยะเวลาที่กำหนด และจัดตารางการขนส่งเพื่อความเป็นระบบและง่ายต่อการจัดส่ง 4. การตลาดและการขยายสินค้า มีการโฆษณาทางเว็บไซต์ เพื่อเป็นการให้ลูกค้าเข้าถึงบริษัทมากขึ้น 5. การบริการหลังการขาย มีการติดตามสินค้าหลังการขาย และมีพนักงานรับเรื่องและแก้ไขปัญหาลูกค้าทุกเมื่อ หากพบปัญหาก็สามารถโทรแจ้งได้ทันที กิจกรรมสนับสนุน 4 กิจกรรมประกอบไปด้วย 1. การจัดหาวัตถุดิบ รถขนส่งจัดซื้อมาเพื่อขนส่งวัตถุดิบให้แก่ลูกค้า และสามารถนำไปใช้ประโยชน์อื่น ๆ ได้อีกมากมาย 2. การพัฒนาเทคโนโลยี ทางบริษัทไม่มีการจัดระบบด้วยเทคโนโลยี พนักงานไม่สามารถตัดสินใจด้วยตนเองได้ ผู้บริหารเป็นผู้ตัดสินใจเพียงผู้เดียว 3. การจัดการทรัพยากรมนุษย์ จะคัดเลือกตามความสามารถและความเหมาะสมกับตำแหน่งงาน และเน้นผู้ที่มีประสบการณ์ 4. สาธารณูปโภคทางธุรกิจ มีการบริหารจัดการด้านงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ และมีการตรวจสอบหลักฐานในการนำเงินไปใช้ในส่วนต่างๆ ได้อย่างชัดเจนและสามารถตรวจสอบได้
ทรัพยากรที่มีตัวตน ทรัพยากรทางด้านการเงิน ใช้เงินทุนของบริษัทหรือผู้บริหารโดยตรง 100% ผู้ถือหุ้นจำนวน 5 คนไม่มีการกู้ยืม ทรัพยากรทางด้านการตลาด กิจการของเราเป็นธุรกิจที่เข้าหาลูกค้าโดยตรง ส่วนมากเป็นลูกค้าประจำและลูกค้ารายใหญ่ จำนวนพนักงานที่ติดต่อลูกค้าทั้งหมด 2 คน และพนักงานติดตั้งจำนวน 4 คน ทรัพยากรทางด้านการผลิต การจัดส่งสินค้าของเราจะใช้กระบะในการจัดส่ง และดูแลความปลอดภัยของสินค้าเป็นอย่างดี มีพนักงานขนส่งสินค้าและติดตั้ง ทรัพยากรทางด้านบุคคล ได้แก่โครงสร้างขององค์กร ประธานบริษัท ฝ่ายบัญชี ฝ่ายประสานงาน และฝ่ายขาย ขั้นตอนการคัดสรรการประเมินผล 1. การกรอกใบสมัครงานและเลือกสัมภาษณ์ 2. การสัมภาษณ์เป็นการสัมภาษณ์ภายในจึงไม่เป็นทางการมาก 3. การประเมินการสัมภาษณ์ 4. ทดลองงาน 5. วัดผลการปฏิบัติงาน แรงจูงใจมีสวัสดิการพื้นฐาน เช่น มีที่พักเงินเดือนพึงพอใจต่อพนักงาน ความสามารถ เนื่องจากผู้บริหารมีเงินทุนเป็นของตนเอง และธุรกิจภายในครอบครัว และผู้ถือหุ้นเป็นเครือญาติ จึงไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์ มีความพร้อมด้านสวัสดิการที่ให้กับพนักงาน การขนส่งสินค้าเป็นระบบและปลอดภัย เนื่องจากเข้าหาลูกค้าโดยตรงทำให้ลูกค้าประจำจึงลดต้นทุนด้านการโฆษณา ทรัพยากรที่ไม่มีตัวตน ทรัพยากรทางด้านการเงิน กิจการของเรามีการจัดสรรเป็นเงินทุนหมุนเวียนเป็นอย่างดี โดยผู้บริหารเอง ซึ่งนำเอากลยุทธ์ แนวคิด ความรู้ต่างๆ มาปรับใช้ไม่ให้เกิดข้อบกพร่อง ทรัพยากรทางด้านการตลาด กิจการของเราจะทำการตลาดกับโรงพยาบาลภาครัฐ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโรงพยาบาลภาคอีสาน ซึ่งเป็นลูกค้าประจำที่สั่งซื้อกันมาอย่างยาวนาน จนมีความไว้วางใจน่าเชื่อถือในนามของบริษัท ณรงค์ศักดิ์ครุภัณฑ์เวชภัณฑ์จำกัด ทรัพยากรทางด้านการผลิต การจัดส่งสินค้าของเรามีบรรจุห่อหีบให้อย่างดีเพื่อความปลอดภัยของตัวสินค้า ซึ่งทำให้เราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าเป็นอย่างมาก ทรัพยากรทางด้านบุคคล มีบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการทำงานและสามารถแก้ไขปัญหาและเฉพาะหน้าได้อย่างดี บุคลากรของเรามีความจงรักภักดีต่อองค์กรเป็นอย่างมาก เนื่องด้วยความไว้วางใจของพนักงานและดูแลเปรียบดั่งคนในครอบครัว ความสามารถธุรกิจของเราสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีคุณภาพ เนื่องจากผู้บริหารเป็นผู้ควบคุมดูแลตรวจงานด้วยตนเอง ทำให้ระบบภายในบริษัทมีประสิทธิภาพ ภาพลักษณ์ของบริษัทที่มีชื่อเสียงและติดตลาด ทำให้ลูกค้ามีความไว้วางใจอย่างยาวนาน ผู้บริหารและบุคลากรมีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
ตาราง CPM นะครับ ผลรวมของบริษัทเนี่ยมีผลรวมเท่ากับ 3.4 ในขณะที่เทคโนเมดิคอลและวิสิตการแพทย์มีผลรวมเท่ากับ 3.18 และ 2.93 ตามลำดับ บริษัทณรงค์ศักดิ์นะครับผมมีจุดแข็งและโอกาสในการดำเนินธุรกิจมากกว่าคู่แข่งอื่นๆ บริษัทณรงค์ศักดิ์ครุภัณฑ์เนี่ยต้องรักษาจุดแข็งเอาไว้ และมองหาวิธีการพัฒนาจุดอ่อน เช่น ด้านเทคโนโลยี และด้านโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆ ครับ ในส่วนของทาวของธุรกิจการค้าบริษัทณรงค์ศักดิ์นะครับผมอยู่ในสถานการณ์ที่มีทั้งจุดแข็งและโอกาส เมื่อขยายกิจการส่งออกไปยังทั่วประเทศทำให้กิจการของเรานั้นเติบโต และยังสามารถเปิดรับบุคลากรจากทุกจังหวัดทำให้เรามีพนักงานดูแลสินค้าได้ทั่วถึงทั่วประเทศ ซึ่งทำให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดกับธุรกิจเราครับ และในส่วนตาราง IFE ของบริษัทณรงค์ศักดิ์ครุภัณฑ์นะครับผม ภาพรวมของบริษัทเนี่ยในด้านของปัจจัยภายในมีคะแนนถึง 3.29 ซึ่งอยู่ในช่วงที่แข็งแกร่ง ส่วนธุรกิจเนี่ยมีจุดเด่นด้านการรับประกันคุณภาพของสินค้า หลังจากการซื้อขาย บุคลากรก็มีความรู้ความสามารถเฉพาะทาง ธุรกิจเลยมีคุณภาพ มีความโปร่งใสทางด้านการเงินครับ และในส่วนนี้นะครับคือตาราง EFE ของบริษัทณรงค์ศักดิ์ครุภัณฑ์ สภาพโดยรวมของปัจจัยภายนอกมีโอกาสปานกลาง โดยคะแนนอยู่ที่ 2.76 ครับ ซึ่งถือว่ามีโอกาสน้อย ธุรกิจมีโอกาสความเป็นไปได้ในการที่รัฐบาลสนับสนุนธุรกิจ และมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยด้านการผลิต สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ และธุรกิจมีความพร้อมทางด้านวัตถุดิบครับ และธุรกิจจำเป็นต้องพยายามหาโอกาสเพื่อการอยู่รอดต่อไป และในส่วนของตาราง BCG นะครับ จะเห็นได้ว่าวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ของบริษัทณรงค์ศักดิ์นั้น อยู่ในช่วงระหว่าง Cash Cow และ Star เนื่องจากโรงพยาบาลในประเทศไทยนั้นยังคงต้องการสินค้าจำพวกครุภัณฑ์และเวชภัณฑ์ครับ ดังนั้นการที่จะขยายสินค้าเกี่ยวกับครุภัณฑ์และเวชภัณฑ์นั้น ถือเป็น Cash Cow เพราะยังไงก็โรงพยาบาลก็ซื้อสินค้าของเราแน่นอน และมีโอกาสที่เราจะขยายธุรกิจไปเป็น Star ให้ยอดขายกลับมาดีขึ้นอีกครั้งได้ เราควรขยายบริษัทออกไปหลาย ๆ จังหวัดใกล้เคียงหรือทั่วประเทศ อาจจะต้องขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กับเรา เช่น จังหวัดศรีสะเกษอยู่ใกล้กับประเทศกัมพูชา ดังนั้นเราควรขยายบริษัทไปยังกัมพูชา เพราะได้ดูแลสินค้าและขนส่งสินค้าได้ง่ายครับ
วิสัยทัศน์ บริษัทที่จะเป็น Infrastructure ให้กับโรงพยาบาลในกรุงเทพและไปยังภาคอีสานพร้อมทั้งขยายทุกภูมิภาค พันธกิจ จำหน่ายเครื่องภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับทุกพื้นที่ของประเทศไทยรวมถึงการนำเข้าและการส่งออกในประเทศและต่างประเทศ กลยุทธ์ กลยุทธ์ระดับองค์กร กลยุทธ์มุ่งเน้นการเจริญเติบโตแบบเข้มข้น มุ่งเน้นการเจาะตลาดด้วยผลิตภัณฑ์เดิมเพื่อให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจเลือกซื้อสินค้ามากขึ้น ลดราคาหรือเพิ่มคุณภาพสินค้าเพื่อดึงดูดลูกค้ามากขึ้น จัดโปรโมชั่นเพื่อขยายช่องทางการเจริญเติบโต กลยุทธ์ระดับธุรกิจ ธุรกิจควรใช้การรักษาฐานลูกค้าเดิมเพื่อมีโอกาสรอดในการขยายธุรกิจต่อไป กลยุทธ์ระดับปฏิบัติตาม เจ้าของร้านคาดหวังภาพลักษณ์ที่ดีเนื่องจากธุรกิจของเราเป็นธุรกิจในนามณรงค์ศักดิ์ หากเกิดข่าวด้านลบจะทำให้ธุรกิจเสีย ปฏิบัติตามข้อตกลงที่ได้เซ็นสัญญาไว้